โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับจะยุงครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ใน construction นะครับผมนี่ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้คือเราอยู่กับงาน ทำถนนแล้วกันนะถ้าจะให้เราเอารถขุดเนี่ยดันเนี่ยไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะต้องใช้เป็น รถเกรดหรือไม่ก็เป็นเกรดเดอร์นะครับผมเป็นแท็กเตอร์หรือไม่ก็เกรดเดอร์หรือไม่ก็รถรถตักนะครับผม ไม่งั้นไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอาเป็น อ่ารถ เกรดเดอร์มาดูก่อนแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันบนการนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันบนการนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า เรามีอ่าเราหมีเอ้ยเรามีอ่าไอตัวนี้อยู่หรือเปล่าเพราะตอนตอนนี้เรารับงานได้สามงานนะเดี๋ยวผมจะรับสามงานเลย อ่าเดี๋ยวจะสลับกันไปสลับกันมาเอ๊ะเรายังไม่ได้ซื้อเกรดเดอร์ไว้หรอ เออว่ะ อ่าเดี๋ยวไปซื้อเกรดเดอร์เลยแล้วกันนะไป เฮ้ย ช่วย ผมยังไม่ซื้อเกรดเดอร์เลยท่านผู้ชมเออเดี๋ยวไปซื้อเกรดเดอร์แคทก่อน โหไก่ยิบหายเลยอะไรวะไปตรงนี้แล้วกัน ไป โอ้ตลาดนะครับผมตัวนี้เป็นตลาดนะท่านผู้ชม อ่า <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ทำไมตรงนี้มันมีทางปีนด้วยวะ เดี๋ยวเราไปรับเกรดเดอร์กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเป็นประมาณสักสองวิดีโอแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกลับมาทำงานนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าจะทำสลับกันไปสลับกันมานะเพราะว่าผม รับงานได้ถึงสามงานเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะรับงานนี้แล้วก็ จะเป็นเอ่อ งานเอ่อฝั่งนี้ด้วยนะครับผม งานถึงสามงานกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะทำดีเปล่าวะหรือว่าจะทำงานหลักให้จบแล้วก็เดี๋ยวกลับไปอีกแบบหนึ่งดีปะ หาเกรดเดอร์ก่อนโอ้โหมันจะพูดอะไรวะก็จะมีเกรดเดอร์เครสเกรดเดอร์แคลสนะครับผม เดี๋ยวผมดูเกรดเดอร์แคลสก่อนอ่า นี่ครับ แคทนะครับผม เอาเป็นแคทแล้วกันเนาะ มีแคทกับอ่าเคลสหรือเปล่าไม่แน่ใจ สองคันใช่ไหม ไม่มีลิฟแฮร์นะครับสำหรับเกรดเดอร์นะ มีแคทแล้วก็เคลสนี่ไงเคลส สองคันนะครับผม สองคันเท่านั้นนะสำหรับเกรดเดอร์นะใช่ปะอ่าใช่ใช่ใช่ นี่ไง คือผมเคยเปิดตัวไปแล้วแหละนะครับสำหรับ อ่า เกรดเดอร์แคทแล้วกันนะครับผมแล้วก็เคยทำงานไปแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวเอา เอาพี่พี่แคทใหญ่ของเรานะครับผมนี่โอ้โหดูดูการปั้นโมเดลนะครับ สวยมากอ่ะโอ้โห ดูการโค้ง แหมจริงๆเลยเชียว โอ้ไป แล้วขับนี่จอยสติ๊กนะฮะไม่มีนะครับพวงมาลงพวงมาลัยนะครับผม นี่ ยกตัวไหนวะเฮ้ย เอายกตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ย ยกตัวไหนอะเอา ยกไม่เปลี่ยนครับผมเอามันยกตัวไหนอ๋อยกไม่ได้เหรอ ใช่มันต้องยกได้ไม่ใช่เหรอ มันต้องถอยหลังขึ้นหรือเดินหน้าขึ้นวะท่านผู้ชมสำหรับเกรดเดอร์ คือสามารถเลี้ยวเอวอ่อนได้แล้วก็เลี้ยว อ่าตรง เลี้ยวเอวอ่อนก็ได้หรือว่าจะเลี้ยวล้อข้างหน้าก็ได้นะครับผมโคตรดีเลยนะครับ แล้วผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย อ่าค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น นี่ มันต้องพนุ่มคนนี้เกรดเดอร์แครต นั่นก็จะของครับไป ไป เลี้ยวออกไปเลย ทางตรงไหนก็ลืมแล้วนะ มันต้องข้ามคลองไปนู่นไม่ใช่เหรอใช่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  ไปครับไปไปครับไป ไปครับไป เดี๋ยวประมาณสักสองวิดีโอแล้วกันนะท่านผู้ชมผมจะกลับมา งานตัวนี้แล้วกันนะครับเอาแล้วมึงจะจอดทำไมผมจะเลี้ยว เฮ้ยผมว่าผิดซอยแน่นอนเลยเนี่ย อ๋อไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดซอยนี้โอเคถูกต้องวิ่งตรงยาวได้เลยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับผม หัวลากเกียร์ออโต้ ใจเย็นนะอย่าไปชนกันเนอะเราวิ่งตรงเลนกลางเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เราวิ่งแบบค่อมเลนอะค่อมเส้นอะเอาง่ายๆนะครับผมวิ่งค่อมเส้นไปเลยนะครับผม วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลย นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าอันนี้ไม่เสร็จเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอา แท็กเตอร์มานะครับผม แต่ผมมองว่ามันไม่เสร็จอยู่แล้วล่ะ นะครับผม เหินได้ปะเนี่ย อุ้ยโอ้โหแม่งนิ่งปีอะไรอะไรวะเนี่ย นี่มันดินหรือหินมันเนี่ยชนอะไรไม่ ชนไม่เป็นไรเลยบ้าเอ้ย อุ้ยโอ้โหโทษทีละกันนะลูกพี่เด้อไปก็ลงโอเคครับผมขึ้นรถครับหอม ขึ้นรถกันเลยช่วยตุ๋มเอาเฮ้ยอย่าไปเอาไอ้หางลงอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ย หางลงเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย ไปครับโอ้ยทำไมมันดูเหมือนไม่มีกระจกเลยวะ มา เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมันทำให้พื้นเรียบเฉยๆ มันไม่ขุดดินเลยเหรอ พี่ไม่คิดจะขุดดินเลยเหรอลูกพี่ อันนี้ไงมันขุดอยู่นิดนึง โอ้ ฮะไม่ได้เลยเหรอมันลงสุดแล้วอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่ผมงงนะเนี่ยลูกพี่ โอ้โหไม่ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยคือ ต้องบอกไว้ก่อนว่า คือรถรถรถคันนี้มันเหมือนแบบว่า อ่ามันเหมือนกับว่าทำให้พื้นมันเรียบเรียบพื้นจากพื้นภูเขาพื้นเป็นเนินเป็นบ่อให้พื้นมันเรียบนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ขุดเหรอขุดไม่ได้เลย เอาแล้วพี่บอกเอาเกรดเดอร์มาได้ไม่ใช่เหรอนี่รถตักมีรถตักรถอันนี้เนี่ยมีเกรดเดอร์ด้วยนะ เออแต่ว่าเกรดเดอร์ไม่สามารถทำงานได้ท่านผู้ชม พอ แม่ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรวะ อะไรทำอะไรไม่ได้เลย โอเคคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้เลยครับ เกรดเดอร์คือทำอะไรไม่ได้เลยกับถนนเส้นนี้ โอ้โห ผม จะบ้าตาย นี่จะให้ผมเอาแท็กเตอร์มาจริงๆเหรอโอเคเดี๋ยววิดีโอหน้ากันนะผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อะไรทำอะไรไม่ได้เลย